ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เข้าสู่บทเรียนรายวิชาทัศนศิลป์ครั้งที่ 25 ซึ่งจัดสอนโดยคุณครูกัญญวีเทียนขุน หรือคุณครูก๊อฟค่ะ วันนี้คุณครูมีภาพมาฝากนะคะ นั่นก็คือภาพนี้ค่ะ นักเรียนลองคิดวิเคราะห์ดูสิคะว่าภาพนี้เนี่ยดูสมจริงไหม แล้วทำไมมันถึงสมจริง ภาพนี้นะคะก็คือภาพทิวทัศน์นั่นเองนะคะ เป็นภาพวาด ทิวทัศน์นี้นะคะดูแล้วสวยงามสมจริง เพราะมีแสงและเงานะคะ เกิดขึ้นในภาพ มีทั้งสีเข้ม สีกลาง สีอ่อนนะคะ ผสมผสานอยู่ในภาพ ทำให้ภาพนั้นนะคะ ดูแล้วสวยงามแล้วก็สมจริงนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ยังมีระยะใกล้ไกลในภาพด้วยนะคะ มีต้นไม้ด้านหน้าใหญ่ ต้นไม้ด้านหลังเล็กนะคะ แล้วก็มีระยะทางที่ด้านหน้าใหญ่ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยแคบลง ทำให้ภาพนี้นะคะ ดูมีมิติสวยงามแล้วก็สมจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ค่ะเราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องงานทัศนศิลป์แสนสนุก แล้ววันนี้ค่ะเราจะได้เรียนรู้ในบทที่ 1 เรื่องภาพวาดเหมือนจริง ซึ่งภาพวาดเหมือนจริงนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อด้วยกันนะคะ นั่นก็คือหัวข้อแรกค่ะ งานทัศนศิลป์ 2 มิติและ 3 มิติ หัวข้อที่ 2 นะคะก็คือ การวาดภาพเหมือนจริง และสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อแรกนะคะ นั่นก็คือเรื่องของงานทัศนศิลป์ 2 มิติและ 3 มิติค่ะ งานทัศนศิลป์ 2 มิติและ 3 มิติ ก่อนอื่นนะคะ ขอเริ่มจากงานทัศนศิลป์ 2 มิติก่อนนะคะ ซึ่งงานทัศนศิลป์ 2 มิตินั้นหมายถึง งานทัศนศิลป์ที่สามารถมองเห็นได้เฉพาะความกว้างและความยาวของภาพเท่านั้นนะคะ ภาพจึงมีลักษณะแบนเรียบนะคะ ดูแล้วไม่ได้มีมิติด้านลึก แล้วก็ไม่มีระยะใกล้ไกลของภาพนะคะ ดังตัวอย่างรูปนี้นะคะ รูปนี้นะคะเป็นภาพวาดของเด็กนะคะ น่าจะเป็นเด็กเล็กด้วยนะคะ เพราะว่าดูจากลักษณะการขีดเขียนนะคะ ก็ยังเป็นเส้นที่ไม่เท่ากันนะคะ แสดงถึงความยังไม่ค่อยคงที่ของน้ำหนักมือนะคะ โดยมากเป็นภาพ 2 มิตินะคะ เพราะว่าดูแล้วมีลักษณะแบนนะคะ แล้วก็ไม่มีเรื่องของแสงเงาในภาพด้วยนะคะ ทำให้ภาพนั้นดูเรียบดูแบนค่ะ ซึ่งงานจิตรกรรมแบบลายไทยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นงานลักษณะ 2 มิติ ซึ่งไม่เน้นแสงและเงานะคะ ซึ่งใครถ้าเกิดว่าเคยไปตามวัดต่างๆนะคะ เข้าไปดูตามผนังวัดนะคะ ก็จะเห็นจิตรกรรมไทยต่างๆนะคะ จะมีลักษณะเป็น 2 มิตินั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ งานทัศนศิลป์3มิติ งานทัศนศิลป์3มิติเนี่ยก็จะหมายถึงงานทัศนศิลป์ที่สามารถมองเห็นได้ทั้งความกว้าง ความยาว แล้วก็ความหนา หรือว่าความลึกของภาพค่ะทำให้ภาพนั้นมีลักษณะสมจริง แล้วก็เหมือนจริงมากยิ่งขึ้น ดังตัวอย่างรูปนี้นะคะ ตัวอย่างรูปนี้นะคะก็เป็นรูปทิวทัศน์นะคะที่มีทั้งระยะด้านหน้าระยะใกล้ แล้วก็ระยะไกลออกไปนะคะ โดยทำให้ภาพนี้ดูสมจริงดูมีมิติมากขึ้น และในภาพนะคะก็ยังมีการใช้แสงและเงานะคะ มีสีเข้มสีกลางสีอ่อนนะคะทำให้เกิด ความมีมิติของภาพมากขึ้นค่ะ ซึ่งงานจิตรกรรมแบบสากลนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นงานทัศนศิลป์แบบ3มิติ ก็คือเน้นการใช้แสงเงานะคะ เพื่อทำให้ภาพนั้นมีมิติใกล้ไกล มีส่วนลึก ส่วนตื้น แล้วก็มีความสมจริงมากขึ้นค่ะ ตัวอย่างเช่นในรูปนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าต้นไม้เนี่ยมีลักษณะสมจริงนะคะ มีระยะใกล้ไกล มีด้านหน้าด้านหลังนะคะ ชัดเจน แล้วก็มีแสงและเงานะคะ ในภาพเกิดขึ้น นักเรียนลองช่วยคุณครูคิดวิเคราะห์ดูสิคะว่าภาพนี้เป็นผลงานทัศนศิลป์2มิติ หรือเป็นงานทัศนศิลป์3มิติคะ คำตอบก็คือภาพนี้นะคะเป็นผลงานทัศนศิลป์แบบ2มิตินั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นการใช้จิตรกรรมแบบ ไทยนะคะ ก็คือเป็นลายเส้นลายไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งได้กล่าวไว้แล้วว่า ถ้าเป็นจิตรกรรมลายไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะมีลักษณะแบบ2มิตินะคะ นั่นก็คือภาพนั้นไม่ได้เน้นนะคะ แสงและเงานะคะ ไม่ได้เน้นเรื่องของระยะใกล้ไกลด้วยทำให้ไม่มีมิติภาพนะคะ แล้วก็ภาพเนี่ยจะเป็นลักษณะเรียบแบน ภาพต่อไปนะคะ ภาพนี้นักเรียนคิดว่าเป็นผลงานทัศนศิลป์2มิติ หรือว่าเป็นผลงานทัศนศิลป์แบบ3มิติคะ คำตอบก็คือเป็นผลงานทัศนศิลป์แบบ2มิตินะคะ เพราะว่าดูจากรูปนะคะก็คือยังไม่มีน้ำหนักแสงและเงานะคะ แล้วก็ไม่มีระยะใกล้ไกลของภาพนะคะ แสงและเงาไม่ชัดเจนนะคะ ภาพจึงทำให้ดูแล้วมีลักษณะเรียบแบนนะคะ จึงเป็นงานทัศนศิลป์2มิติค่ะ เรามาช่วยกันคิดวิเคราะห์ภาพสุดท้ายนะคะ ภาพนี้เป็นงานทัศนศิลป์2มิติ หรือเป็นงานทัศนศิลป์3มิติคะ คำตอบก็คือ ผลงานนี้นะคะเป็นผลงานทัศนศิลป์3มิติค่ะ เพราะว่าดูจากรูปนะคะ มีระยะใกล้ไกลชัดเจน และในรูปนะคะก็มีน้ำหนักแสงและเงาในภาพด้วย ทำให้ภาพนี้นะคะ ดูสวยงามแล้วก็สมจริงเหมือนจริงค่ะ เรามาสรุปความรู้ในครั้งนี้กันนะคะ วันนี้ค่ะเราได้เรียนรู้ในบทที่ 1 ในเรื่องของการวาดภาพเหมือนจริงนะคะ ซึ่งเราอยู่ในหัวข้อที่ 1 นั่นก็คือเรื่องงานทัศนศิลป์ 2 มิติและ 3 มิติ ซึ่งงานทัศนศิลป์แบบ 2 มิตินะคะ นั่นก็คืองานทัศนศิลป์ที่แสดงถึงความกว้าง ความยาวเท่านั้นนะคะ จึงทำให้ผลงานนะคะดูแล้วมีลักษณะเรียบแบนนะคะ ไม่มีมิติ แล้วก็ไม่มีน้ำหนักแสงเงาค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ งานจิตรกรรมของไทยนะคะ ที่เป็นลักษณะลายไทยก็ส่วนมากจะเป็นงานทัศนศิลป์แบบ 2 มิติ เพราะไม่มีการเน้นแสงและเงานะคะ และงานทัศนศิลป์แบบ 3 มิตินะคะ ก็หมายถึงงานทัศนศิลป์ที่สามารถมองเห็นได้ทั้งความกว้าง ความยาว และความหนาหรือว่าความลึกของภาพ จึงทำให้ภาพนั้นนะคะ ดูแล้วสวยงามสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูแล้วมีมิติด้วยนะคะ ซึ่งงานจิตรกรรมแบบสากลเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นงานทัศนศิลป์แบบ 3 มิติ ก็คือมีการเน้นการใช้แสงและเงานะคะ เพื่อทำให้ภาพนั้นมีมิติ มีส่วนลึกส่วนตื้น แล้วก็ทำให้มีความสมจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ ช่วงพบคุณครูผู้สอน สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะ และสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เป็นการขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ แล้วก็ขึ้นบทเรียนใหม่ด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการวาดภาพเหมือนจริงนะคะ ดังนั้นค่ะ กิจกรรมในวันนี้เราจะไปทำลงในแบบฝึกหัดค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ จะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 18 นะคะ โดยที่วันนี้นะคะสามารถทำพร้อมกับคุณครูได้จากคลิปวิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะคะ และวันนี้ค่ะเมื่อทำเสร็จไม่ต้องส่งงานนะคะ เก็บไว้ส่งคุณครูเมื่อเปิดภาคเรียนค่ะ ซึ่งถ้าหากใครไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ ก็สามารถทำใส่สมุดหรือทำใส่กระดาษ โดยไม่ต้องลอกโจทย์ก็ได้ค่ะ เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอบอกเลยว่าวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดของเราง่ายมากๆเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะดูภาพแล้วบอกว่าเป็นภาพ 2 มิติหรือว่า 3 มิตินะคะ พร้อมทั้งบอกเหตุผลด้วยด้านล่าง เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ข้อแรกค่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นภาพ 2 มิติ หรือว่า 3 มิติคะ เฉลยนะคะคำตอบก็คือ 2 มิติค่ะ เพราะว่าในรูปนะคะ มองเห็นได้เฉพาะความกว้าง แล้วก็ความยาวค่ะ นักเรียนเขียนลงในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 ดูจากรูปนะคะ มีแสงเงาในรูปด้วยนะคะ แล้วก็มีระยะใกล้ๆมีการทับซ้อนนะคะของภาพ มีแสงเงาชัดเจน ดังนั้นนักเรียนลองบอกคุณครูสิคะว่า เป็นภาพทัศนศิลป์แบบ 2 มิติ หรือว่า 3 มิติคะ เฉลยนะคะคำตอบก็คือ เป็นภาพทัศนศิลป์แบบ 3 มิติค่ะ เพราะภาพนั้นมีแสงเงานะคะทำให้ภาพนั้นมีความลึก แล้วก็ดูเหมือนจริงค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ภาพนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ภาพนี้ดูแล้วมีลักษณะแบนเรียบนะคะ ไม่ได้มีระยะใกล้ไกลนะคะ แล้วก็ไม่ได้แสดงถึงความลึก ไม่ได้แสดงถึงแสงและเงาในรูปนะคะ คำถามคือ เป็นภาพ 2 มิติหรือว่า 3 มิติคะ คำตอบก็คือเป็นภาพ 2 มิตินั่นเองค่ะ เพราะว่าภาพนี้นะคะมีลักษณะแบนนะคะ ดูแล้วไม่สมจริงนั่นเองค่ะ นักเรียนตอบถูกกันไหมคะ ต่อไปนะคะ ภาพสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ก็คือภาพทิวทัศน์นั่นเองนะคะ มีระยะใกล้ไกลด้วยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักแสงและเงาในรูปด้วยนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราจะตอบว่าเป็น 2 มิติหรือว่า 3 มิติดีคะ เฉลยนะคะคำตอบก็คือตอบ 3 มิตินั่นเองค่ะ เพราะภาพนี้นะคะมีระยะใกล้ๆนะคะ แล้วก็ยังมีแสงและเงาในรูปนะคะทำให้ภาพนั้นดูแล้วสมจริงค่ะ และกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ อย่าลืมทำให้เสร็จเรียบร้อย แล้ววันนี้นะคะไม่มีการบ้านไม่ต้องส่งงานนะคะ เก็บไว้ส่งคุณครูเมื่อเปิดภาคเรียนค่ะ ส่วนเวลาที่เหลือนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามงานส่งให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
และสุดท้ายนี้ค่ะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนอย่าลืมรักษาสุขภาพของตนเองให้ดีนะคะ และเรามาพบกันในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับอาทิตย์นี้ สวัสดีค่ะ